เรามาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่มีการปิดล้อมสถานีโทรทัศน์ของกลุ่มกปปส.เมื่อช่วง 3 วันที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
โดยตำรวจนะคะได้เตรียมตรวจสอบกล้องวงจรปิด ติดตามการ์ดกปปส.ที่ทำร้ายหนุ่มอ่างทอง ขณะที่ขับรถส่งน้ำแข็งไปชนถูกกรวย ที่ตั้งเอาไว้ที่หน้าสถานีโทรทัศน์ช่อง 5 ค่ะ ภาพที่นายธนกฤษปิ่นวิเศษอายุ 29 ปี ชาวจังหวัดอ่างทองนอนจมกองเลือดอย่างที่เห็นในภาพนะคะโดยมีภรรยาที่กำลังตั้งท้องนั่งอยู่ข้างๆท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก เป็นภาพที่สะเทือนอารมณ์ของผู้ที่ได้พบเห็นนะคะ โดยเหตุได้เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกวันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมา เมื่อนายธนกฤษขับรถผ่านหน้าสถานีโทรทัศน์ช่อง 5 แล้วเกิดไปเฉี่ยวกรวยยาง ที่การ์ดกปปส.เอามาตั้งไว้ เลยเกิดการทะเลาะวิวาทกันก่อนที่การ์ดกปปส.จะใช้มีดแทงนายธนกฤษจนได้รับบาดเจ็บสาหัส ซึ่งขณะนี้ก็พักรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ICU โรงพยาบาลราชวิถี ส่วนภรรยาที่ตั้งครรภ์นั้นโชคดีที่ไม่ได้ถูกทำร้ายค่ะ โดยพลตำรวจตรีวิชาญวัฒน์บริรักษ์กุลผู้บัญชาการตำรวจนครบาล 1 ได้มอบหมายให้ชุดสืบสวน ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ หาภาพจากกล้องวงจรปิด และจะได้ประสานกับภรรยาของนายธนกฤษเพื่อเข้าให้ปากคำอีกครั้งแล้วก็จะเข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุอีกครั้งในวันนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งทางด้านของภรรยาของนายธนกิจเองนะคะก็ได้เดินทางเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้วแต่ก็ไม่ได้ระบุว่าการกระทำครั้งนี้เป็นฝีมือของใครแต่ยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเริ่มต้นจากการที่มีการทะเลาะวิวาทกันจากการที่ขับรถไปชนกรวยเนี่ยนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มีการด่าทอกันทำให้เกิดเหตุการณ์นั้นเกิด